안녕하세요 저는แม็กซ์입니다 만나서 반가워요 สวัสดีครับพบกับแม็กอีกครั้งนะครับใน Inn Beauty ความสวยที่พกง่ายกับแม็กนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าสินค้าของ Inn Beauty นะครับผลิตภายใต้มาตรฐานที่ดีของประเทศเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและที่สำคัญมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเพราะฉะนั้นเราหาซื้อได้ง่ายมากสะดวกสบายแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแต่งเป็น In Everyday Korean Style ยังไงวันนี้เรามีนางแบบชื่อน้องพายยังไงก็ขอเชิญน้องพายเข้ามาเลยครับ
เย้สวัสดีค่ะ
อันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ 안녕하 세요ครับยังไงแนะนำตัวกับกล้องได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ อันยองค่ะอันยอง ค่ะ ชื่อพายค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ตอนนี้ก็ว่างๆอยู่
ว่างๆอยู่ก็คือ
คือถ้ามีงานก็เรียกพายไปเลย
เรียกพายได้ก็คือสามารถเรียกพายได้ตลอดไปเลยใช่ไหมโอเคขายของแล้วหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้อย่างที่บอกเราจะแต่งหน้าเป็นลุค
ตลอดไปเลยค่ะ
Korean Style เราก็จะขอถามน้องพายหน่อยว่าในทุกๆวันเนี่ยน้องพายแต่งหน้าเป็นแบบ Korean Style อยู่แล้วไหม
ก็ปกติพายจะไม่ค่อยชอบแต่งหนาเพราะว่าหนักหน้าค่ะ
อ๋อ
ก็จะแต่งแบบธรรมชาติเบา
ธรรมชาติเบาๆงั้นแสดงว่าคอนเซปต์วันนี้ถือว่าโดนใจน้องพายอยู่วันนี้เดี๋ยวพี่แม็กจะลองใช้สินค้าของ
ๆโดนใจมาก
Inn Beauty แล้วก็เนรมิตออกมาในลุคแบบ Korean Style นั่นเองก่อนที่เราจะเริ่มแต่งเราจะต้องเตรียมผิวก่อนนะครับเราจะใช้สกินแคร์ของ Inn Beauty วันนี้แม็กจะเลือกใช้เป็นตัว Whitening Aloe Glow Serum นะครับตัวนี้จะเป็นเซรั่มน้องใหม่นะครับของ Inn Beauty นะครับตัวนี้จะช่วยปรับผิวเราให้ขาวกระจ่างใสเพราะว่ามี คิว สิบ มีกลูตาไทโอนด้วยเดี๋ยวเรามาดูเนื้อของเขากันดีกว่า อุ้ยฝาเปิดง่ายมากก็สามารถฉีกเขาออกได้เลยนะแบบนี้ป้าบมันก็จะออกมาเป็นแบบเหมือนขวดเลยกระทัดรัดมีเนื้อที่เก็บของในกระเป๋าได้เยอะขึ้นนั่นเองแล้วก็ไม่เกะกะด้วย
อ่า กระทัดรัด
นี่ มาดูเนื้อกันอย่างอันนี้จะมีเม็ดบีสีส้มแล้วกับสีขาวด้วยตัวเม็ดบีสีส้มเนี่ยจะเป็นวิตามินซีส่วนตัวสีขาวจะเป็นคอลลาเจนนะครับ
ฉ่ำมาก
ฉ่ำไหมปกติน้องพายลงสกินแคร์ไหม
ลงค่ะ แต่ว่าพายอ่ะชอบที่เป็นเซรั่มอยู่แล้วเพราะว่า
อ๋อมันบางเบาปะแล้วมันก็จะดูไม่เหนอะหนะ
มันใช่ค่ะมัน ใช่ไม่เป็นคราบด้วย
ระหว่างวัน ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีกว่า
ไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
ไม่มีสารระคายเคืองใดๆเลยตามที่เขาเคลมมาเพราะฉะนั้นใช้ใครผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้เลยปกติเราแต่งหน้านี่ลงรองพื้นอยู่แล้วไหม
พายไม่ค่อยชอบลงแบบรองพื้นค่ะเพราะว่ามันจะหนักหน้า
โอเคเดี๋ยววันนี้พี่แม็กจะมาบอกเลยว่าตัวใหม่ตัวนี้ปกปิดได้ดีแล้วก็คุมมันตลอดวันเป็น More Cover นะครับเป็น Matte Foundation ทำให้เราผิวใสก็ที่สำคัญมีกันแดดแต่พี่แม็กจะมาบอกเทคนิคยังไงในการลงรองพื้นให้มันดูเบาๆแบบธรรมชาติจะได้ไม่ได้มีความคิดตลอดว่าเอ้ยพอเป็นรองพื้นปุ๊บหน้าต้องหนาแน่นอนโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า
อ่า มันจะหนักหนักอืมใช่
อืมนี่ไง อุ้ยเนื้อมันแบบเหมือนเบอร์ผิวนะ เฮ้ยสวย ดูไม่หนักผิวด้วย ก็อย่างที่บอกเวลาเราลงรองพื้นไม่จำเป็นต้องแบบเบี่ยวมาแล้วก็แบบแปะไปที่หน้าเลย เพราะเกิดเราทำไปอย่างนั้นปุ๊บมันจะรู้สึกว่ามันหนา แต่ถ้าอันนี้เรา blend blend ก่อนที่หลังมือแบบนี้ให้เนื้อเขากระจายตัวเราค่อยใช้ตัวฟองน้ำเนี่ยสับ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 เข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะรู้สึกว่า มันแค่เอามาเคลือบผิวดูแบบปกปิดได้ดีขึ้น แล้วก็เบาบางด้วย แค่นี้พอไม่ต้องลงเยอะ และก็เรียบร้อยสำหรับทั้งสองฝั่งหน้าเราก็จะดูแบบ เรียบเนียน ทีนี้ก็มากันที่ตัวต่อไปเลย แต่งหน้าเสร็จเราก็จะมาลงคิ้วกัน วันนี้พี่แม็กก็จะใช้เป็น Eyebrow Professional Look ปกติก็คือที่ดินสอเขียนคิ้วเราก็จะเห็นมีแค่สองหัวก็จะมีเป็นแปรงแล้วก็เป็นดินสอ
สองหัวค่ะ กับเป็นแบบ ค่ะ
แบบนั้นใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเขาจะมีอะไรมารู้ไหมจะมีเป็นมาสคาร่าอ่ะพี่แม็กก็หมุนหาไม่เจอแล้วฝั่งไหน
ค่ะ
เอเออ่ะฝั่งนี้เจอแล้วมาสคาร่าก็จะเป็นแบบนี้
อาฝั่งนี้
แปรงเล็กใช้ง่ายน่ารักเนอะพกพาง่าย
โอ้
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสีกันเลย ดูแบบฟุ้งๆละมุนละมุนเคเรียบร้อย คิ้วสีน้ำตาล ต่อไปเราก็จะลงตา เมื่อกี้เราลงเป็นแบบอายแชโดว์ plain ๆไปแล้ว ถ้าใครมีอยู่ที่บ้านก็สามารถลงได้ แล้วเราก็จะมาใช้เป็นตัวนี้ครับ เป็น Expert Lip นะครับ ที่ใช้ได้สำหรับตา แก้มแล้วก็ปาก ใช้อันนี้เลยอันเดียวจบพอเราฉีกออกปุ๊บก็จะเหลือเท่านี้เอง
ซองเดียว เท่านี้ค่ะ
เพราะมันก็จะพกพาง่ายมาก ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสวอตสีให้ดู มากันที่หลังมือน้องพายเลย
ค่ะ
นี่ครับ
อืม
เฮ้ยสีน่ารัก สีออกแบบชมพูชมพูส้มๆ
สีแบบ
เหมาะกับพายด้วย
จริงๆสีแบบนี้ก็คือได้ทุกสีผิวเลย
ใช่ ทีนี้เราจะลองกันที่เปลือกตา เราก็จะเอามาพักไว้ที่ หลังมืออย่างนี้ก่อน เราจะไม่แตะไปเลยแบบอย่างนั้นเดี๋ยวสีมันจะเยอะเกิน เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเป็นก้อน
เดี๋ยวเป็นก้อนเราก็จะเบนๆที่หลังมือแบบนี้ นิดนึงก่อน แล้วเราก็ค่อยแบบไป tap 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 ที่บริเวณแบบเปลือกตา ถ้าเรารู้สึกว่าสีมันอ่อนไปเราก็แค่บิวมันขึ้นมา แล้วเราก็ค่อย blend ออกข้างๆ ให้มันกระจายกระจายทั่วอ่าเห็นไหมสีมันก็จะออกมาแบบน่ารักน่ารักประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวจะมีตัวนี้ที่แม็กอยากแนะนำ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น Dolly Wing Eye มีทั้งเป็น Eyeliner แล้วก็จะมีเป็นตัวที่ไว้สำหรับสร้าง Dolly Eye การมี Dolly Eye มันทำให้เราดูแบบหน้าเด็กขึ้นเนาะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นสีออกแบบชมพูส้มๆ อ่ะ ก็ไปด้วยกันได้
ค่ะ
มันจะดู matte matte ไปอ่ะเนาะ แล้วก็เพิ่มความแบบว่าลูกเล่นบริเวณแบบเปลือกตาตรงกลางนิดนึง วิงวิงและกับวิงวิงตามชื่อรุ่นของเขาเลย ก็คือ Dolly Wing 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 Eye แล้วเราก็ blend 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 เหมือนเดิม พอมันอยู่บนตาแล้วมันทำให้ตาเราดูแบบ สดใสขึ้นอ่ะ แล้วก็ใช้ง่ายด้วย เห็นไหมตาล่างเราก็จะแบบดูมีสีขึ้นมาตา มันก็จะดูแบบไม่โล้น เพราะว่าตอนแรกเรามีแค่สีข้างบนนี่ก็จะมีสีข้างล่างด้วย แค่นี้เองง่ายๆ หัวอายไลเนอร์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้ สีเขาออกน้ำตาลก็เข้าอยู่วาดเป็นเส้นเล็กๆได้อะไรแบบ
น้ำตาล
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเขียนอายไลเนอร์เหมือนเดิม เขียนแค่หางตานะครับ อืม ตาก็จะดูยาวขึ้น ตาเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาลงแก้มกันครับแล้วเราใช้เป็นตัวเดิมที่ทาตาไปสีแล้วมันจะได้ลิงก์กัน tap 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 เบนแก้มแล้วเราก็ค่อยๆเบนออก อันนี้แก้มเราก็จะลงเป็น feel แค่หน้าแก้มพอให้เป็นแบบเด็กๆใสๆอะไรแบบนี้อ่าแล้วก็จะมีความเป็นแบบแก้มๆเหมือนเลือดฝาดขึ้นมาแบบนี้แบบเกาหลีนะครับยังไม่พอตาแก้มแล้วเราก็ใช้ที่ปากต่อเลย โอเค ปากก็เสร็จแล้วครับ เห็นไหมสีมันก็จะลิงก์กันเลยทั้งตา แก้มปาก น่ารักมากเลยลุคเนี้ยใส่ๆเกาหลีสไตล์ Korean จริงๆ อันยองยัง
อันยองค่ะ
อันยองฮาเซโย
감사 합니다 ค่ะ
นะครับสุดท้ายนะครับเราก็จะเสร็จแป้งตัวนี้เลย In Super บี บี Powder นะครับผมตัวนี้ลงที่มือแล้วเราก็เช็ดแรง เบาๆพอ แบบนี้เพราะว่าตัว Foundation เขาดีอยู่แล้ว คุมมัน เขาจะมี glitter เล็กๆด้วยทำให้ผิวเราดูสว่างใสขึ้นนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วสำหรับลุคนี้ก็จะเป็น Korean Style สำหรับใครนะครับที่ชอบเราก็สามารถไปดูได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา เรามีขายแม้กระทั่งใน Facebook นะครับ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับสำหรับ Inn Beauty ตัวนี้นะครับ แล้วก็ติดตามได้ที่ Channel นี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งให้เราด้วยเพื่อจะได้แบบคลิปอัพปุ๊บมาทันทีเราจะได้รู้เลย
กระดิ่ง กริ๊ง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 ค่ะ มาปั๊บค่ะ
นะครับผมยังไงก็ฝากพวกเราด้วยครับ มองหาความสวยมองหาที่ Inn Beauty ซาเฮโย
อินบิวตี้ค่ะ 감사합니다 ค่ะ
안녕하 세 요 บ๊ายบายค่ะแดจังกือเฮใกล้ทอดลามเมยอนโอเค
บ๊ายบายค่ะ เดจังกึมค่ะ แปลว่าอะไรลามายอน
บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ